ครับ มาดูข้อต่อไปเลยครับ ข้อ สามสิบสาม นะครับ <coughs> กำหนดให้ W เป็นรากเชิงซ้อนของสมการ z กำลังสี่ลบ z กำลังสาม บวก z บวกหนึ่ง จงหาค่าของ w บวกหนึ่งส่วน w นะครับ ข้อนี้ก็จะเป็นการใช้ความรู้ของเรื่องจำนวนเชิงซ้อนนะครับ แต่สำหรับข้อนี้ก็จะมีวิธีพิเศษหน่อย โดยที่เราจะไม่หาคำตอบของจำนวนเชิงซ้อนออกมาโดยตรงนะครับ แต่เราจะใช้วิธีการแต่งจัดรูปเพื่อให้ออกมาเป็น w บวกหนึ่งส่วน w เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โจทย์นะครับ โจทย์ก็ได้กำหนดว่า w เป็นรากเชิงซ้อนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าอะไรครับ จากโจทย์นะครับ จะได้ว่า เพราะฉะนั้นเราก็แทนลงเลยนะครับ เป็น w กำลังสี่ลบ w กำลังสาม บวก w บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้า w เป็นรากเชิงซ้อนแล้วเราก็แทนลงไปได้เลย แต่เราสังเกตสังเกตนะครับว่า w ไม่เท่ากับศูนย์แน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเท่ากับศูนย์สิ่งที่โจทย์ถามจะไม่ make sense ใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาบอกบวกหนึ่งส่วน w เพราะฉะนั้น w ต้องไม่เป็นศูนย์ เราจะทำยังไงให้มันมีหนึ่งส่วน w ออกมา เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่ามันไม่เท่ากับศูนย์ พี่จะ หารทั้งสมการด้วย w กำลังสอง นะครับ เพราะเรารู้แล้วว่า w กำลังสอง ไม่เท่ากับศูนย์แน่นอน คราวนี้กระจายแต่ละเทอมเลย นะครับ เช่นนี้ คราวนี้มาดูต่อ พี่จะกรุ๊ป w กับ w หนึ่งส่วน w กำลังสองไว้ด้วยกัน แล้วคราวนี้เราก็ลบด้วย w ลบหนึ่งส่วน w ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ ตรงนี้ เราจะทำให้มันสัมพันธ์กันได้ไง ตรงนี้เป็นกำลังสองใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้เป็นกำลัง หนึ่ง ถ้าเราสามารถจัดตัวนี้ให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ของตัวนี้ได้ เราก็จะสามารถแก้สมการหา w ลบหนึ่งส่วน w ออกมาได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราลบสองออก นะครับ หนึ่งส่วน w กำลังสอง เราจะพยายามจัดให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ เราลบสองเข้าไปเราก็ต้องบวกสองกลับคืนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะจัดได้เป็น w ลบด้วยหนึ่งส่วน w ทั้งหมดกำลังสอง ลบด้วย w ในวงเล็บ w ลบหนึ่งส่วน w บวกสองเท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าน้องมองไอ้ก้อนนี้นี่เป็น a มองให้เป็น a น้องจะได้ว่าอะไรครับ จะได้ว่า a กำลังสอง ลบ a บวกสองเท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใช้ quadratic formula นะครับ ก็จะได้ว่า a เท่ากับ ลบ b ตรงนี้ b คือค่าคงที่หน้าเอ่อกำลังหนึ่ง บวกลบ root b กำลังสอง b กำลังสองคืออะไร b กำลังสองคือหนึ่งใช่ไหมครับ ลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ สอง เอ คืออะไร สอง เอ คือ แบบนี้ คราวนี้แก้ต่อ a เท่ากับหนึ่งบวกลบด้วย ด้านในเป็นรูทลบเจ็ด บางคนอาจจะตกใจทำไมได้รูทลบเจ็ด อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเรากำลังพูดถึงจำนวนเชิงซ้อนอยู่ตอนนี้ ใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาให้ w เป็นจำนวนเชิงซ้อน เพราะฉะนั้นผลบวกผลคูณอะไรออกมาเป็นจำนวนเชิงซ้อนก็ไม่ต้องตกใจ เพราะฉะนั้นพี่ออกมาเป็นรูท เจ็ด ไอ ไหมครับ ส่วนสอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าอะไร ตรงนี้แปลง a กลับเป็น w ลบหนึ่งส่วน w เท่ากับ หนึ่งบวกลบด้วยรูท เจ็ด ไอ ส่วนสอง อันนี้ไม่งงนะครับ อ้าวมาดูต่อ คราวนี้ต่อไป พี่จะกำลังสองเข้าทั้งสองข้างเป็นอะไรดี w กำลังสองบวกหนึ่งส่วน w กำลังสองแล้วก็อะไร ลบสองใช่ไหมครับ เท่ากับอะไร อันนี้เป็นหนึ่งส่วนสี่คูณกับ โทษทีครับ หน้ากำลังสองบวกหลังกำลังสองหลังกำลังสองนี่ดูให้ดีเจ็ด i กำลังสองเป็นลบหนึ่งส่วนบวกลบพอเจอกำลังสองก็เป็นบวกเหมือนเดิม คราวนี้ก็จะกลายเป็นอะไรบวกลบสองหน้าหลังใช่ไหมครับ อันนี้พี่ทำรวมเลยนะจะได้ไม่ต้องทำแยก ก็จะได้ว่าเป็น เอ่อ ตรงนี้น้องจะได้เป็นอะไรเอ่ยเจ็ด i กำลังสองลบหนึ่งลบเจ็ดเป็นลบหกบวกลบสองรูทเจ็ด i ส่วนด้วยสี่ใช่ไหมครับ คราวนี้พี่อยากให้ตรงนี้เป็นบวกสองเพื่อพี่จะได้จัดเป็น w บวกหนึ่งส่วน w ได้ พี่ก็เลยต้องบวกสี่เข้าด้านนี้ จริงไหมครับ อันนี้งงไหมเอ่ย บวกสี่เพราะว่าถ้าย้ายสี่ไปก็เป็นลบสองเหมือนเดิม ก็จัดการต่อเลยครับสี่ สี่ สิบหกเป็นสิบ บวกลบสองรูทเจ็ด i ส่วนสี่ ตรงนี้ก็คือ w บวกหนึ่งส่วน w ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมครับ อันนี้ไม่งงนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่ตัดทอนเศษส่วนใหม่ก็ได้เป็นอะไรเหมือนกันเป็นห้าบวกลบรูทเจ็ด i ส่วนสองใช่ไหมครับ แต่เราทราบแล้วว่าขนาดของเชิงซ้อนกำลังสองเราก็ใส่ขนาดมันไปได้เลยใช่ไหมครับ เพราะว่าเราจะดึงกำลังสองออกใส่ตรงตัวขนาดได้ ก็มีค่าเท่ากับห้าบวกลบรูทเจ็ด i ส่วนสองตรงนี้ เราก็ได้ว่าขนาดของ w บวกหนึ่งส่วน w ทั้งหมดกำลังสองจะมีค่าเท่ากับอะไร ก็เป็นรูทตัวนี้กำลังสองบวกตัวนี้ใช่ไหมครับ ทั้งหมดก็ส่วนด้วยสองก็จะได้ว่าเจ้าตัวนี้ มีค่าเท่ากับ อันนี้เป็นรูทสามสิบสองส่วนสองเท่ากับสองกำลังห้าส่วนสองส่วนสองเท่ากับสองกำลังสามส่วนสองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นขนาดของเจ้าตัวนี้ต้องเป็นบวกใช่ไหมครับ ก็ย้ายหนึ่งส่วนสองย้ายสองไปหารก็กลายเป็นสองกำลังสามส่วนสี่นี่ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อที่ค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้าดูถ้าดูเป็นก็คือ <coughs> เราก็จะพยายามจัดให้ออกมาเป็น w บวกหนึ่งส่วน w โดยไม่ต้องหาคำตอบออกมาจริงๆนะครับ นะครับ ตัวนี้ สำหรับข้อนี้ก็เป็นความรู้ของเรื่องจำนวนเชิงซ้อนที่ต้องใช้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ถือว่าเป็นข้อที่ง่ายๆ ให้เราสังเกตว่าถ้าเราแทน w ลงไป ลงในสมการ แล้วสังเกตว่า w ไม่เป็นศูนย์ เราก็สามารถหารและจัดพจน์ออกมาได้ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็แก้สมการกำลังสองต่อได้นะครับ แบบนี้ ต่อไป น้องก็จะได้มาเป็น w ลบหนึ่งส่วน w แต่ว่าตัวนี้นี่เราสามารถเปลี่ยนให้เป็น w บวกหนึ่งส่วน w ได้โดยการกำลังสองมันไปก่อน เพื่อที่จะอยากเพื่อที่เราอยากจะได้พจน์นี้ออกมาใช่ไหมครับ จากนั้นมันจะมีพจน์ค่าคงที่ซึ่งเราสามารถแปลงได้ต่อ ก็บวกลบ ก็บวกสี่เข้าไป เพราะตอนแรกมันเป็นลบสองบวกสี่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสองใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็บวกสี่เข้าไปเหมือนกัน ก็แปลงพจน์ไปเรื่อยๆ สุดท้ายเราก็จะได้มาว่า ขนาดของมันกำลังสองเท่ากับตัวนี้ เท่ากับสองกำลังสามส่วนสองเพราะฉะนั้น ตัวมันเฉยๆก็เท่ากับสองก็ยกกำลังสามส่วนสี่ใช่ไหมครับ ข้อนี้น้องก็เลยเขียนคำตอบเป็นสองกำลังสามส่วนสี่นะครับ ลองกลับไปดูอีกครั้งนะครับ